สวัสดีด้วยเพื่อนทุกคนพบกับเรา Nutty อีกแล้วนะ ก็วันนี้ ก็อยู่ในเกม Black Desert เนาะห่างหายไปนาน ก็วันนี้ ก็จะมาทำชุด เทพผู้ล่วงลับเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Fallen God อืม ก็ เริ่มแรกเลยเนี่ย เพื่อนๆ หรือคนที่ยังไม่ได้ทำนะ ก็ อย่างแรกต้องมี เกาะต้นไม้ V นะ อ่า เบนจะเกาะต้นไม้วิญญาณทึ่มหรือจะเป็นเกาะอิมก็ได้ เกาะแม่ทัพอิมมานะ ก็แล้วก็ยัดคาพาร์ทเวลสิบอ่า ข้อมูลเสริมประสิทธิภาพคาพาร์ท ระดับสิบอ่า ปัจจุบันระดับสิบนะเห็นไหมปัจจุบันสิบ ก็ เดี๋ยวจะไปทำกันเลยดีกว่า ก็มีไฟใหญ่เนาะ เปลวไฟแห่งความสิ้นหวัง อืม เปลวไฟแห่งความสิ้นหวังเนี่ย มันก็ได้มาจากการฟาร์ม นี่ฟาร์มทูโร่ อ่า ฟาร์มทูโร่เนาะ ก็ทุนทา อืม ตรงนี้ปาร์ตี้สองคน ก็ฟาร์มมาก็เพื่อนๆต้องมี V ถึงจะทำได้นะ ชุดนี้ ก็คาพาร์ทเวลสิบอ่า แล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า ก็การทำ ชุด Fallen God นี่ก็มันเป็น มันดีอ่ะ มันก็เป็นชุด end game เนาะ ก็ทำเลยดีกว่า เพื่อความ เทพที่ยิ่งขึ้น ก็เราต้องไปหาช่างตีเหล็กคนที่ อ่า คนที่ทำอาวุธดวงดาวให้เราอ่ะ อ่า อาวุธดวงดาวอ่ะ คนนั้นแหละ ที่อยู่ในเผ่าเฮมเนาะ ข้างล่างเมืองเผ่าเฮมเลย จริงก็โดดไปได้นะ แต่กลัวตายอะไม่เอาอะ เดินลงไปดีกว่า ก็อยากทำบ้างนะ ก็มันอาจหลายๆคนอาจจะ ทำไปแล้ว อ่า แต่เราก็อยากทำบ้าง อ่า ก็ขอสักหน่อยแล้วกันนะ อ่า ช่างตีเหล็ก ดอรินมอกิมเนาะ เออ ลืมบอกไปเพื่อนๆ เอ่อ ก่อนที่จะทำ God of Death เนี่ย หรือ Fallen God เนี่ย อ่า เพื่อนๆต้องถอดอัญมณีก่อนนะ อ่า ถอดอัญมณีก่อนเนี่ย ถอดอัญมณีออกมาสองอัน เหลือเปล่าๆเพียวๆอย่างนี้ อืม เห็นไหม เพียวๆไม่มีอัญมณี ก็ จัดเลย รออะไร ก็มาที่ quest อ่า ผลิตเกาะเทพที่ล่วงลับ เกาะต้นไม้วิญญาณทึ่ม อ่า ก็กดไป ฮ่าฮ่า เจ้ามาแล้วหรือ เจ้ามาผลิตชุดเกาะเทพผู้ล่วงลับ งั้นหรือ อย่าบอกว่าใช่ อ่าทำต่อไป ในที่สุดข้าก็ได้เห็นชุดเกราะที่เต็มไปด้วยพลังแห่งเทพที่ล่วงลับ ที่ไม่เสถียรสินะ ยังมิมี ยังมิมีผู้ใดยังไม่มีอะไรยังไม่มีผู้ใดที่เคยเห็นชุดเกราะเทพผู้ล่วงลับในแผ่นดินใหญ่นี้ อืมหืมแน่นอนว่าข้าเองก็เช่นกัน ช่างเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ายิ่งนัก เอาล่ะ จงจำวันแห่งประวัติศาสตร์นี้ ถอยไปก่อนอันตราย อ่า กดทำต่อ แล้วก็จะเป็นการรับ quest เนาะ ได้เวลาใช้พลังอย่างจริงจังแล้วสินะ อาโทโบราณ ขอพลังแก่ข้า ก็กดรับแล้วกัน อ่า คราวนี้ quest มันก็จะให้เราส่งมอบเกาะต้นไม้ อ่า V เนาะ แล้วก็เสริมประสิทธิภาพคาพาระดับสิบ อ่า เสริมประสิทธิภาพคาพาระดับสิบ อ่า ของเราก็ระดับสิบเหมือนกัน ตรงข้อมูลเสริมประสิทธิภาพคาพาร์ระดับปัจจุบันสิบ อ่า เลเวลสิบเนาะ แล้วก็ส่งมอบ เปลวไฟแห่งความสิ้นหวัง อืม ทำได้สองเกาะนะ เกาะยิ้มก็ทำได้ เกาะต้นไม้ก็ทำได้เนาะ ก็ลุยกันเลยดีกว่า ไปที่สนทนา นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ สนสนทนาแล้วก็ส่งเกาะต้นไม้ไปก่อนเลยหนึ่งอัน อ่าสำเร็จเป้าหมาย บางส่วนของ quest เนาะ ก็อันที่สองก็ส่งมอบเปลวไฟแห่งความสิ้นหวังไปเลย ไป โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย เอ้า อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย เริ่มผลิตชุดเกราะเทพที่ล่วงลับ อ๋อ ต้องไปคุยกับตัวนี้ใช่ไหม สนทนาผลิตชุดเกราะเทพที่ล่วงลับ เย็ดแค่ เอาวะ โห ตีแบบสลายไปกับนั้นเลยเหรอ เจ้าก็โหดเกิน โชคชะตาของท่านนั้น ส่องแสงสว่างยิ่งกว่าดวงดาวใดๆในท้องฟ้า โอเค ทำต่อ ดอริมมอกิมนั้นได้ยืมพลังของอาโทโบราณในการผลิต พลังที่ล้นหลามออกมาจากชิ้นส่วนนั้น ได้ถูกนำมาทำเป็นชุดเกราะเทพที่ล่วงลับ yes เป็นอัญมณีที่ไอร้อนล้อมรอบอยู่เอ้ยยะนะมันเป็นอัญมณีเหรอเนี่ย ดูหน่อยสิ เฮ้ย สวยอยู่นะ อืม อ่า แล้วเราก็จะได้รับชุดเกราะเทพที่ล่วงลับ อืม โอเค อ่า ในสุดก็เสร็จละ เสร็จละ เรามาดูชุดกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวถอดชุดแฟร์กัน อ่า นี่คือชุดเดิมๆเนาะ ปิดหมวกแล้ว อืม อย่างเท่ เค อย่างเท่ อย่างเอา อย่างเอา สวยสวย มันดูแบบเป็น dark dark ดีเนาะ ถ้าใส่พวกหัวดวงดาวถึงมือดวงดาวมันก็น่าจะเข้านะ ดูดีอะ นี่คือหลบ spoil ชุดหมดเลยนะ ไม่เคยเห็นนะ อันเนี้ยคือเห็นครั้งแรกเลย เออ สวยดีมันก็ใช้ได้ดีนะ พยายามไม่ดูพยายามไม่อะไร มาว้าวเองดีกว่า ก็ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้แหละนะเพื่อนๆ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ก็เออลืมบอกไปว่า เออเดี๋ยวเราก็พยายามกลับมาเล่นเนาะ เราก็มากลับมาเล่นละ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปลงเนาะ ก็ไว้เจอกันนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย